Welcome to English Corner. Hi everybody. My name is Suphidsara Waisith. Everyone calls me ครูลอง สวัสดีค่ะนักเรียนคะวันนี้มาพบกับครูนะคะ คุณครูศุภิสรา ไวสิทธิ์ค่ะ เรียกครูว่าครูลองก็ได้ค่ะ ค่ะ ตอนที่สองนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนการเทียบสระภาษาไทยกับภาษาอังกฤษกัน ในการเขียนชื่อคนสัตว์สถานที่หรือการเขียนทับศัพท์ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะเริ่มเรียนเรามาทำความรู้จักก่อนนะคะ ชื่อนะคะ วันนี้ครูให้มาหนึ่งชื่อ วรัญญา นะ วรัญญานี่มีสามพยางค์ วรัญญา แล้วก็ลองมาแยกคำสะกดคำหรือกระจายคำกันก็วออาวะรออนอรันยออายา นะคะ ซึ่งวรัญญามีสระอะไรบ้าง สระอะ แล้วก็อะแบบลดรูป แล้วก็สระอานั่นเองค่ะ วรัญญา ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มการเทียบสระในการเขียนทับศัพท์กันเลยนะคะ อ่ะ ลองดูค่ะ สระในภาษาไทย ภาษาอังกฤษก็จะเหมือนกันก็คือคำว่ามันจะมีสระเสียงสั้นกับสระเสียงยาว ซึ่งที่ครูเทียบให้เรียนนี้นะคะ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นสระเสียงสั้น อะเป็นเสียงสั้น R ก็เป็นเสียงยาว นะคะ ลองดูเวลาเทียบนะคะกับภาษาอังกฤษ อ่ะ มาดูค่ะ อะ R อะ ก็คือตัวตัว A ตัวเดียว ส่วนคำว่า R สามารถใช้คำว่า A ตัวเดียวหรือ เอ อาร์ ก็ได้ อ่ะ อย่างนี้พอจะเข้าใจนะคะ E E E ก็ใช้ I E ก็ I หรือ E E อุ U สามารถใช้ได้ทั้งตัว O สองตัวหรือตัว U ทั้ง U ทั้ง U ได้เลยนะคะ A A ก็คือตัว E ตัวเดียว แอ แอ ใช้ตัว A E O O ใช้ตัว O อ อ อใช้คำว่าตัว O ตัวเดียว ส่วน O ใช้ O R หรือ A U O R นี่จะใช้ในกรณีที่มันสะกดด้วยตัวรอเรือ อย่างเช่นคำว่าพรนะคะ ต่อไปค่ะ เออ เออ สามารถใช้ได้ทั้งสามตัวเลยทั้งสระเอสระเออนะคะ เอีย เอีย นะคะ ใช้ ไอ เอ กับ ไอ อี อ่ะนะคะ เอือ เอือ ใช้ ยู อี นะคะ อัว อัว ใช้ ยู เอ แล้วก็อือ อือ ใช้ ยู อี ค่ะ ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เอากับอาว ใช้ เอ โอ เอย O E I อวย U A I อัม A หรือ U รอหันนะคะ หรืออะลดรูปเนี่ยนะคะ ก็ใช้ A กับ U I O Y หรือ O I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  ก็ใช้ A I ค่ะ ค่ะ เราลองมาทดสอบกันนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ชื่อนัดใช้สระตัวไหน นัดสระตัวไหนนะคะ A ค่ะ O B I C A หรือ U D ใช้ตัว E นัดอันไหนคะ ถูกต้องค่ะ ข้อ C นั่นเองนะคะ ค่ะ ข้อที่สองนะคะ ชื่อสีสมร คำว่าสีใช้สระตัวไหนนะคะ A ตัว E B ตัว I C ตัว I A หรือ D ตัว E I สีตัวไหนนะคะ สระ E นี่ค่ะ ตัว I นั่นเอง ข้อ B ค่ะ ค่ะ ข้อที่สามชื่อนุ่มนวล คำว่านวลใช้สระตัวไหนนะคะ ข้อ A U A B I A C O E แล้วก็ D A E คำตอบนะคะ U A ค่ะ นวลเหมือนกับสระอั่วนะคะ ข้อสี่ค่ะ ชื่อนารีใช้สระตัวไหนนะคะ อันนี้มีสองนะคะ ข้อ A A I กับตัว I ข้อ B A กับตัว E ข้อ C A R กับตัว E ข้อ D ตัว A กับ E E นารีนะคะ ตัวไหนคะ ข้อ D นั่นเองค่ะ อันนี้มีสระสองตัวนะคะ ข้อห้าค่ะ ชื่อวรรณพรใช้สระตัวไหน วรรณพรมีสามพยางค์นะคะ ข้อ A ค่ะ A I O ข้อ B U A แล้วก็ O R ข้อ C A R E แล้วก็ O แล้วข้อ D A A R แล้วก็ U ค่ะ ไม่ถึงกับยากนะคะ ข้อไหนคะคำตอบ ข้อ B วรรณพรนะคะ ข้อ B นั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ หลักในการเขียนชื่อหรือเขียนทับศัพท์นะคะ มีขั้นตอนง่ายๆดังนี้คือ หนึ่ง แยกพยางค์ในคำ เช่น พงดนัยมีสามพยางค์ เราก็จะแยกไปเลยนะคะว่า พงดนัยนั่นเองค่ะ ข้อสองค่ะ เขียนกระจายคำหรือสะกดคำ เช่น พงดนัยก็จะได้พอโองอพงดออะดะนอไอใน นะคะ จุธาทิพย์ จออุจุทออาทาทออิบอทิพย์ นะคะ ค่ะสามเทียบอักษรภาษาไทยกับภาษาอังกฤษตัวอย่างเช่นนะคะ พงดนัย พอองอพงดออาดะนอไอในเราก็เทียบกับภาษาอังกฤษเลยนะคะ พอองอพงดออาดะนอไอในก็จะได้พงดนัย นะเทียบอักษร อ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันนะคะ วิภาวดีมีสี่พยางค์วออีวิพอพาดอยดี นะคะ ก็จะกระจายคำอันต่อไปก็จะกระจายคำเสร็จแล้วก็จะเทียบคำเป็นภาษาอังกฤษ นะคะ และก็ ก็จะได้วิภาวดีอย่างที่เห็น นะคะ นะคะมาดูตัวอย่างอันต่อไปห้างฉัตรมีสองพยางค์มีห้างกับฉัตร หออางอหางชออารฉัตร ภาษาอังกฤษมันไม่มีวรรณยุกต์นะคะเราก็ไม่ต้องใส่อย่างอื่นไปเลยเทียบคำเลยค่ะห้างฉัตร ทีนี้คำว่าฉัตรสะกดด้วยดอเด็กเป็นแม่กดสะกดอาจจะใช้ตัวทีก็ได้ค่ะ ห้างฉัตรหรือห้างฉัตรค่ะ ทีนี้มาถึงตานักเรียนบ้างนะให้นักเรียนลองทำดูนะคะให้นักเรียนเขียนทับศัพท์คำว่าศุภิสราก็คือชื่อครูนั่นเองค่ะอลองดูค่ะ อันดับแรกเราก็ต้อง แยกพยางค์นะคะแยก พยางค์ก่อนนะคะเสร็จแล้วก็กระจายคำ นะคะ สออุสุพออีดอพิษสออาสะรออาราแล้วก็เทียบคำนะคะ ศุภิสรา นะคะแล้วก็รวมคำนั่นเองค่ะ ซึ่งชื่อครูเนี่ยสามารถเขียนได้สองแบบนะคะคือตัว P เนี่ยใช้ตัว P ตัวเดียวหรือตัว พี เอช ก็ได้ค่ะ ศุภิสรา ต่อไปลำไย ลำไยมีสองพยางค์ค่ะ ลำไยอ่านว่าลออะ มอลำยอไอใหญ่นะคะ ลำไยเราก็เทียบกับภาษาอังกฤษนะคะ ใช้ตัว A หรือตัว U สะกดก็ได้ที่เป็นสระนะคะ ค่ะ สรุปนะคะ การเขียนชื่อคนสัตว์สถานที่หรือการเขียนทับศัพท์นะคะ เราก็มีขั้นตอน สาม ขั้นตอนก็คือนะคะ การแยกพยางค์นะคะ สอง กระจายคำนะคะ แล้วก็อันที่สามก็คือเทียบอักษรภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนั่นเอง ดังตัวอย่างที่นักเรียนได้ฝึกมานะคะ ค่ะ ก็ มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้เรียนลองทำแบบทดสอบกันนะคะ อ่ะ เรามาทำแบบทดสอบกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง ชื่อประดิษฐ์สะกดอย่างไร A B C แล้ว D ค่ะ คำตอบคือข้อ B ค่ะ ประดิษฐ์นะคะ ข้อสองนะคะ ชื่อหวานแหวว สะกดอย่างไร A B C แล้วก็ D คำตอบค่ะ หวานแหวว อันไหนที่มันมีหอนำนะคะ เราก็จะไม่เอาหอมานั่นเองนะคะ ข้อสาม ชื่ออเนกสะกดอย่างไร A B C D เลือกเลยนะคะ อเนกข้อ C ค่ะ ข้อสี่ สงขลาสะกดอย่างไร A B C แล้วก็ D ค่ะ สงขลา คำตอบคือข้อ A นั่นเองค่ะ ข้อห้า ชื่อประยุทธ์สะกดอย่างไร ประยุทธ์ คำตอบคือ ข้อ D ค่ะ ค่ะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ Write your family members' names in English ให้เขียนชื่อสมาชิกในครอบครัวของตนเองนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ Bye, see you next time.